นำโดยอองตวนกรีซมันนะครับคาริมเบนเซม่าและคิเลียนเอ็มบัปเป้เล่นกันแบบ false nine นะครับไม่ได้มีศูนย์หน้าตัวเป้าที่ชัดเจน
ชาติเยอรมัน แต่นี่คือหนึ่งในนักเตะแถวหน้าของ มาตรงนี้ขึ้นมาสวยครับเปิดกลับไปแล้วโดนสกัดออกหลังนะครับ
ได้แต่ไม่พ้นครับกองเต้ชิงใหม่ทีแล้วปาวาปาดเข้ามาคราวนี้เสาแรกมีตัวไป
กันอยู่เสาไกลวิ่งตัดมาแล้วนะครับเปิดแล้วได้โมง
ถึงบอลแล้วโดนไม่ดีไปเลย โอ้โหมงไม่ดีเองครับมาลูกนี้
เข้ากรอบเขตโทษเอ็มบัปเป้ดึงเข้าขวาลองยิงดู
อินเทอร์อยู่แล้วครับ ลากหนี2 ก้าวให้ได้ระยะเพื่อที่จะหนีบล็อก
ด้วยแล้วยิงยัดมาเลยแม่เอ้า สกัดเข้าประตูตัวเองไปครับมาทูเมลส์ โอ้โหความโชคร้ายครับกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้ไปแล้วนะครับ
โอ้โหฮุมเมลส์นิดครับเมื่อมีแม็กซ์ฮุมเมลส์ ตัวประสบการณ์คลาสระดับนี้เข้ามาช่วย
ติดบล็อกเสาแรกกระดกกลับมาไล่ยิงขวาเนี่ยยิงไม่
ตรงกับช่องตรงที่กุนโดกันเล่นแลบเข้ามา แต่ว่าไม่ง่ายนะครับดวลกับ ฮุมเมลส์แต่ว่าไม่ไปเสียจังหวะเองนิดเดียวนะครับ
โอ้ดีมาตรงนี้สวยเลยครับ ราบิโอยิงโอ้โหหลอกยิงทุกอย่างแล้วครับแต่ว่าไม่เข้าครับ โอ้โหเปิดตากกลับมาขวาเน้นๆยิงลูกนี้ข้ามคานออก
ชนะบี้ โอ้โหยิงไปบอลไปอัดพื้นนะครับ
จังหวะแรกแล้วยกเข้ามาไม่ถึงอีกครับโอ้โห
ที่หนีก็จะวิทำโอ้โหเป็นช่วงต้นขาเนี่ยพอดีนะครับ โอ้โหแรงครับอันตรายทีเดียวนะครับ
เลยว่าถ้าลงดูไม่ดีเลยครับเนี่ยครับแฟนๆหลังประตูนี่ซ้ายขวาอีกทีหนึ่งแล้วยิงโอ้โหสุดยอดเลยครับ
การได้บอลจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้นะครับอยู่
แซงเข้ากรอบเขตโทษไปแล้วเสียบตรงนี้ผู้ตัดสินชี้เลยแม่ทำท่าเรียกว่าจะเป่าปล่อยเล่นต่อนะครับ
ว่าจังหวะนี้รอดพ้นจุดโทษได้อย่างไรโอ้โหนี่ก็ต้องบอกว่า
กรอบเขตโทษซ้ายมีเบนเซม่าแท็บแล้วลูกนี้ไม่มีเหลือ
ขวาดูจากแนวหญ้าลายหญ้าก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งเอ็มเรชาน ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้ป๊อกบาเป็นคนออกบอลให้กับเอ็มบัปเป้นะครับ
ซ้ายขออยู่ถึงด้วยเปิดกลับมาลูก เรียบร้อยแล้วครับนกหวีดยาวจากผู้ตัดสินมาแล้ว